สวัสดีค่ะ นางสาวจิดาภาบุญเผ่านะคะ น้องไนก็ได้ค่ะ เป็นฝ่ายขายของบริษัท PS Property Management จำกัดมหาชนค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะมาพูดถึง ความประทับใจในการเรียนคอร์สกับอาจารย์โทนี่นะคะ คอร์สปิดการขายอย่างไรค่ะ ก็ประทับใจในส่วนที่ประทับใจที่สุดก็จะเป็นหัวข้อเรื่องการสร้างความสัมพันธ์กับ ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแบบ มี story มีเรื่องเล่าในการแบบ ชักชวนยังไงให้ลูกค้าสนใจในเรื่องราวในมุมมองต่างๆตรงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวสถิประภานินคงนะคะ เป็นเซลล์ของโครงการ PS Property Management นะคะ วันนี้ได้มาเรียนหลักสูตรกับอาจารย์โทนี่นะคะ ในเรื่องของปิดยอดขายทะลุเป้าด้วยเชิงที่ปรึกษายุคใหม่นะคะ วันนี้มีความประทับใจกับอาจารย์มากๆเลยนะคะ วันนี้อาจารย์ได้มาให้ความรู้ความสนุกนะคะ เบื้องต้นมากมายที่สามารถไปประยุกต์ใช้กับงานที่ทำงานนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ด้วยตัวของบีงั้นนะคะทำงานมานะคะ ก็จะใช้ความรู้ความสามารถเดิมๆนะคะ จะยังไม่ทันในยุคนี้นะคะ อาจารย์โทนี่ได้เข้ามาให้ความรู้ปรับยุคปรับสมัยนะคะ สามารถไปปรับใช้กับหน้าที่การงานได้ดีมากเลยนะคะ ตรงนี้ขอขอบคุณอาจารย์โทนี่มากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก้อยค่ะสิริวัลนโคตนะคะ เป็นพนักงานของ บริษัท PH Property Management ค่ะ ตอนนี้ก็ วันนี้ได้มาทำการฝึกอบรมกับอาจารย์โทนี่นะคะ ก็ในหัวข้อเรื่องหลักสูตรการปิดการขายยังไงนะคะ ความประทับใจวันนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการได้ ปฏิบัติจริง อาจารย์ให้ปฏิบัติจริงค่ะ แล้วก็ได้ฝึกจริงๆค่ะ แล้วก็ได้รู้ถึงปัญหาแล้วก็อะไรที่เราควรแก้ไขหรือว่าควรปรับปรุงตรงไหนตรงนี้อาจารย์ก็จะบอกทริคค่ะ ตรงนี้ก็จะนำตรงนี้ค่ะ วันนี้ที่ได้อบรมไปไปพัฒนาการขายค่ะ